ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อ ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นเนี่ยปวดเข่า
อ๋อค่ะ
เดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เคยไปหาหมอหมอหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ากินยามาแต่ก็ยังไม่ไม่หาย
อ๋อค่ะ
แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นมาก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ
ก็ดี
ค่ะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อ หลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะมาทานค่ะ
คุณป้าก็ทานจริงนะคะ ตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ทานค่ะ สองกล่องค่ะเหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อ ไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อ แต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีค่ะ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดเออมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลยอะ
อืม นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครปวดข้อปวดเข่ามาทางนี้นะคะ วันนี้ผู้มีเคสนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนเซตนี้นะคะ แล้วก็อาการปวดหายไปนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้พี่ฝ่ายเล่าให้ฟังนะคะ ว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ มีความแตกต่างยังไงค่ะ ก่อนทานพี่ฝ่ายมีอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
เอ่อมีอาชีพขายส้มตำค่ะ
ค่ะ
คืออาชีพขายส้มตำก็อย่างว่าล่ะค่ะ ต้องใช้เวต้องยืนเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ก็ทำให้เกิดการปวดข้อปวดเข่าค่ะ
ค่ะ
ก็คืออาการปวดนะมันจะแบบเจ็บแบบเดินทางเรียบไม่ได้ มันจะดังแก๊บแก๊บอยู่ข้างในเนี่ยเจ็บทรมานมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาสักเกือบปีแล้วค่ะ เกือบปีแล้ว แล้วก็ไปหายาตัวแบบที่มันจะช่วยลดอาการปวดเนี่ย
ค่ะ
ทานเท่าไหร่ก็มันจะดีขึ้นแค่แป๊บเดียว แล้วก็กลับมาเป็นอีกอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนเซตนี้นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกว่ามันเบาขาขึ้นนะคะ จากอาการที่เจ็บปวดเข่าเนี่ยดังโอ้ยนอนก็นอนแทบไม่ได้กระดิกก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
นับว่าเป็นบุญของพี่นะคะ ที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนชุดเซตนี้นะคะ
ค่ะ ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า
อ๋อค่ะ
จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้ให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันมันตึงไง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็พอทีนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้ที่ป้าเขาว่าเขาว่าป้าอีกคนก็กินดีแล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกเขาไม่ให้กินก่อนอ่ะ
อืม ค่ะ จ้ะ อือฮึ
ให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็เออก็ดีดีก็
ค่ะ แล้วแล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่หกสิบห้าเรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันมันทนได้ไง
อ๋อ ทนได้
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
ปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดูก็
อืมอือฮึ การที่เคยปวดนี่คือ
ค่ะพอค่ะค่ะ
หายปวดแล้ว อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดินเหินปกติ
ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักร้อยคะแนน ตอนนี้ให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ก็ตอนกำลังกินก็ให้ทั้งร้อยเลยค่ะ
โอ้ให้ทั้งร้อยเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ให้ทั้งร้อยเลยค่ะ